สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของรับเงินฟรี ANC นะครับวันนี้ก็จะอยู่ใน EP ที่ 6 กันนะครับเมื่อวานนะครับก็คือเป็น EP ที่ 5 นะครับก็คืออันนี้เลยนะครับ สุ่มไป 50 คนนะจำนวนเงินอยู่ที่ 100 บาทนะครับก็ได้รับเงินนะครับเร็วมากเลยทีเดียวนะวันนี้เราจะมาแจกอังเปากันเหมือนเดิมนะครับก็เป็น EP ที่ 6 นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ คนที่ได้รับอังเปาเมื่อวานนะครับเพราะว่าเราจะมา ให้ข้อชัดเจนนะสำหรับคนที่ ยังถามว่าแจกจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับก็มีคำถามนะครับที่ถามว่าแจกจริงหรือเปล่านะครับผมก็จะให้ดูเลยนะว่าแจกจริงทุกคนนะครับอันนี้ก็ตามที่ผมบอกเมื่อวานก็คือกติกาก็คือโค้ดนะครับสามารถที่ใช้ได้ในส่วนของเวลา 19:15 น.นะครับผมนะก็แสดงความยินดีทุกคนนะครับที่ได้รับอังเปากันทุกคนนะครับก็จะมี ตั้งแต่1บาท2บาท3บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า4บาทมีหรือเปล่านะครับ4บาทน่าจะยังไม่มีนะ ทุกคนไม่มีนะเมื่อวานคือสูงสุดก็คืออยู่ที่3บาทแต่ว่าคนที่ได้3บาทคือหลายคนมากเลยทุกคนนะวันนี้นะเราจะมาแจกอังเปานะเป็น อังเปานะ EP ที่6นะคือครั้งที่6ของช่องของรับเงินฟรี ANC นะครับโอเคก็ ตั้งไว้100บาทนะครับแล้วก็จำนวนก็คือสุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ จำนวนคนที่จะรับอังเปานะผมจะให้ประมาณเมื่อวาน50ใช่ไหมผมจะเพิ่มอีก5คนนะก็เป็น55คนแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับในส่วนของการ์ดอวยพรนะผมก็จะบอกว่าขอบคุณนะ แล้วก็สร้างมูลค่าซองนะครับ จากนั้นก็นะครับผมนะกดยืนยันซองเลยนะครับ โอเคทุกคนนะในส่วนของลิงก์อังเปานี้นะครับผมจะไป แปะไว้ผมจะไปส่งในส่วนของ LINE นะครับซึ่ง วิธีการรับลิงก์อังเปานะครับเดี๋ยวผมจะสอนดังต่อไปนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับถ้าใครดูพร้อมกันตอนนี้มันไม่สามารถที่จะกอคลิปแต่ว่าถ้าใครดูหลังจากที่ผมลงคลิปเวลา 19 นาฬิกาแล้วนะครับผมนะคุณสามารถจะกอคลิปได้นะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้รับอังเปาเพราะว่าอังเปาหมดแล้วนั่นเองนะแนะนำนะครับให้คุณมาดูวิดีโอพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มนั่นเองนะครับ19 นาฬิกาเนาะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับอังเปาเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่หน้าของ YouTube กันก่อนนะครับหน้า YouTube ของช่องของเรานะครับ ช่องของคุณนะครับนี่คือช่องของผมนะ ก็สำหรับช่องของ ANC นะครับเงินฟรีนี้จะทำคลิปนะครับในส่วนของแจกอังเปานะครับก็แล้วก็จะมีคลิป Vlog แล้วก็สอนหาเงินด้วยแต่ว่ายังไม่ลงนะช่วงนี้จะลงเกี่ยวกับอังเปาก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็อังเปาหมดเลยนะทั้ง6 EP นะครับ5 EP แล้วก็ตอนนี้จะเป็น EP ที่6นะครับ วิธีการนะที่เราจะรับอั่งเปานี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วกันนะจะติดตามหรือจะไม่ติดตามแต่ว่าถ้าใครติดตามก็อาจจะได้รู้ว่าผมลงคลิปตรงไหนแล้วก็มีกระดิ่งแจ้งเตือนเข้ามาด้วยอันนี้คือข้อดีนั่นเองนะก็ใครที่ติดตามนะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปแจกอั่งเปากันนะวิธีการรับอั่งเปาคุณต้องมีบัญชีของ LINE ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับผมนะคุณต้องไปดาวน์โหลดนะครับในส่วนของบัญชี LINE ก่อนนะพอคุณดาวน์โหลดบัญชี LINE เสร็จนะครับคุณก็มากดนะครับ กดเลือกนะกดที่ไปที่การเพิ่มเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวผมจะให้นะครับวิธีการเพิ่มเพื่อนนะครับก็คือนะมาที่คำว่า เพื่อนเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแล้วแล้วก็ให้คุณนะครับมาที่คำว่าค้นหานะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ถามนะว่าวิธีการรับยังไงเพราะว่าหลายๆคลิปอยู่นะผมไปดูคอมเมนต์มานะครับก็บอกว่าพี่รับพี่ขอลิงก์อั่งเปาพี่ขอวิธีการรับอั่งเปา คุณต้องดูคลิปให้จบนะคุณถึงจะรู้ว่าวิธีการรับยังไงนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะตรงนี้ก็ใส่ ID ตามที่ผมนะ ตามนี้เลยนะครับก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับจากนั้นก็ตามด้วย e แล้วก็ e นะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ v นะ8 3 9แล้วก็ h นะครับ ผมจะพิมพ์นะครับผมจะพิมพ์ตรงนี้นะ at e e v 8 3 9แล้วก็ h นะครับ ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะแล้วก็กดค้นหาที่แว่นขยายนะครับ มันจะขึ้นว่าค้นหาไม่เจอใช่ไหมทุกคนนะเพราะว่าผมเริ่มใส่ตัวหนึ่งทุกคนขออภัยนะครับ นี่แหละทุกคนต้องดูให้จบนะผมเริ่มใส่ตัว3นะก็คือ at e e v นะเอาใหม่ทุกคนเมื่อกี้ผมผิดขออภัยนะครับ e e นะครับแล้วก็ v 8 3 9 3 แล้วก็ h นะครับ ค้นหาจะเจอเลยทุกคน จะขึ้นโลโก้ของช่องแล้วก็ชื่อของช่องแล้วก็ ให้เราเพิ่มเพื่อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนแล้วก็ถ้าใครเป็นเพื่อนก็กดแชทได้เลยนะครับกดเข้ามาปั้งนะครับ ทุกคนนะครับในส่วนของ ANC นะครับอันนี้คือเป็นโค้ดของเมื่อวานนะซึ่งผมได้บอกชัดเจนนะของเมื่อวานว่าถ้า ใครนะครับใส่โค้ดนี้หลังจากเวลา2 ทุ่ม นะครับ โค้ดนี้จะใช้งานไม่ได้ของเมื่อวานนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ANC นะครับ936นะ มันจะไม่ขึ้นทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเซตค่าแล้วว่า โค้ดนี้ว่าใช้ได้ตอนที่เวลา 19 นาฬิกา 15 นาทีนะครับ ของเมื่อวานเนาะวันนี้ก็เหมือนกันทุกคนนะโค้ดวันนี้ก็ใช้ได้เวลา 19:15 น.เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผม แจกแบบเมื่อวานแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นผลที่ดีมากเลยทุกคนเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ มารอกันแล้วก็คิดว่าไม่ได้เอาเปรียบใครเลยนะเพราะบางคนถ้าผมไม่แจกแบบนี้ เขาก็จะกอคลิปแล้วก็ข้ามแล้วก็ไปดูแล้วก็มีเพื่อนของเราที่ดูคลิปอยู่ไม่จบนะก็พลาดในการรับอั่งเปานะครับแต่ว่าถ้าใครดูแบบนี้นะดูแบบเมื่อวานก็คือว่า ผมนับเวลาใช่ไหมจะมีนับเวลาย้อนหลังใช่ไหมเมื่อวานก็คือ1นาที30วินาทีใช่ไหมแล้วก็เราต้องดูคลิปพร้อมกันเนาะ ก็คลิปมันก็ไม่ได้เหมือนกันเมื่อวานใช่ไหมทุกคนทีนี้พอมันถึงเวลาปั๊บนะแล้วก็ มันหมดใช่ไหมเราก็ต้องรอ 19:15 น.เหมือนเมื่อวานใช่ไหมทุกคนนะจากนั้นก็นะครับพอถึงเวลาปุ๊บคุณก็ไปกดนะครับไปกดส่ง โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ พอใส่โค้ดส่งมาปุ๊บนะมันก็จะขึ้นลิงก์แบบนี้เลยนะครับก็คืออันนี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งคุณก็กดลิงก์อันนี้นะที่อยู่ตรงนี้นะ เพื่อที่จะไปกรอกเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะให้โค้ดของวันนี้เลยนะครับ ซึ่งโค้ดของวันนี้มีชื่อว่า แจกนะครับแล้วก็ EP นะครับผม แล้วก็6นะครับ โค้ดนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับถ้าคุณกดในเวลานี้นะ จะไม่มีนะครับลิงก์อั่งเปาโผล่เข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าคุณนะครับกดในเวลาตอนที่ 19 นาฬิกานะครับ15 นาทีนะครับผมนะก็จะมีลิงก์อั่งเปาเข้ามานั่นเองนะ โอเคทุกคนนะโค้ดในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า แจกนะครับ EP 6นะครับแต่ว่าเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับผมนะตามนี้เลยนะ นี่เลยนะครับตามนี้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ก็8นาทีแล้วนะครับผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะก็เดี๋ยวผมจะไม่สาธิตเหมือนเมื่อวานแล้วกันเนาะที่ว่าส่งโค้ดปุ๊บแล้วก็ลิงก์อั่งเปาเข้ามาเนาะ ก็ไม่อยากสาธิตหรือว่าสาธิตดีไหมโอเคเดี๋ยวผมสาธิตแล้วกันเดี๋ยวผมเซตระบบแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันมีลิงก์จริงๆนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้ เซตระบบใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวผมก็ ทำแบบนี้ก่อนนะแล้วก็ผมก็จะใช้คำว่าแจกนะเหมือนเมื่อกี้เลย แจก EP 6 นะครับ 1 2 3 ทุกคน มาแล้วทุกคนนะอันนี้คือเป็นลิงก์อั่งเปานะครับที่เรานะครับได้ทำเมื่อกี้เองนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็ลิงก์นี้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดนะครับให้ดูเลยนะลิงก์อังเปานี้นะสร้างเมื่อวันที่15วันนี้นะครับแล้วก็หมดเขตก็ หมดอายุนะครับของลิงก์นี้ก็คือวันที่18นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าสิทธิ์เต็ม ถ้าสิทธิ์เต็มหมายถึงว่าถ้ามีคนรับหมดแล้วนะก็ไม่สามารถใช้ลิงก์นี้ได้อีกต่อไปนะครับจำนวนนะคนที่ได้รับก็อยู่ที่55คนนะจำนวนเงินก็อยู่ที่55บาทนะครับแล้วก็แจกแบบสุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะกดลิงก์นี้เลยนะครับก็ให้เรากดลิงก์นี้เลยนะครับไม่ใช่ไวรัสไม่ใช่อะไรใดทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเป็นลิงก์อั่งเปาแท้ๆนะครับกดเข้าไปเลยทุกคน พอคุณกดเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ขอบคุณนะจากนาววีนะครับแล้วก็ พอเราใส่เสร็จแล้วก็กดนะครับคำว่าตกลงนะแล้วก็จากนั้นก็ให้เราเลือกซองอั่งเปานะครับก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดซองกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้นะครับลิงก์อั่งเปานะที่ผมให้ไว้เมื่อกี้ยังไม่มีใครกดรับตรงนี้นะครับเห็นไหม100 บาทเต็มๆนะครับ จำนวนคนก็55คนนะครับผมนะก็ยังไม่มีใครรับเนาะ ถ้ามันเต็มนะครับก็จะขึ้นแสดงรายชื่อนะครับตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูเนาะ ในส่วนอันนี้คือนะครับตัวอย่างของลิงก์อั่งเปาที่ของเมื่อวานนะอันนี้คือถ้าเต็มนะถ้าคุณเปิดมาแล้วก็เขาเขียนว่าซองอั่งเปานะครับเต็มนะแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าอั่งเปานี้หมดแล้วนั่นเองนะครับผมนะคุณก็ไม่ต้องกดรับก็รอรับพรุ่งนี้ต่อนั่นเองนะเพราะว่าลิงก์อั่งเปานี้มันเต็มแล้วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ สวัสดีครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะแล้วก็เจอกันในอั่งเปาเวลา ผมลงนะครับเวลา 19 นาฬิกาเอาใหม่ทุกคนสีไม่เห็นนะ สีไม่เห็นนะครับเวลา 19 นาฬิกา 15 นาทีนะครับก็คุณส่งอั่งเปานะคุณส่งโค้ดนะครับที่ LINE นะเวลา 19 นาฬิกา 15 นาทีเหมือนเมื่อเดิมนะครับเหมือนเมื่อคืนนะครับแล้วก็ โค้ดนี้นะจะหมดอายุเวลา 20 หรือประมาณ 2 ทุ่มนั่นเองนะครับผมนะ เวลาอันนี้คือหมดอายุนะ อันนี้คือใช้งานได้นะครับตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา 15 นาทีนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเป็น EP ที่ 7 กันนะครับโอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ